ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเออสอนหาเจ้าดาบ Biseto กันนะครับ แอดเขาบอกว่าแอบอัปเดตเข้ามา ก็ที่การเอาก็มาตรงนี้นะครับแนะนำครับให้มาเจอในโซนบีนะมันถึงจะเจอคุณก็จะเจอกับเจ้าเออ มาหาเหรอวะ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน ใหญ่ชิบหาย โอ้ยขึ้นไปดิ ขึ้นได้แล้ว แต่ว่ามึงจะให้กูลงไง ไม่คือกูต้องการลงไปหามึงเออได้แล้ว คุณก็จะเจอกับเจ้าเออ ตัวเหี้ยอะไรวะมองไม่เห็น แล้วตัวหาแล้วว่าใส่ชุดเออหนวดขาว เขาจะขายว่าไปมีเงินยี่สิบล้านมาแล้วก็เพื่อ Biseto นะครับ Biseto ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งกูไม่รู้เหมือนกันว่ามันโกงเปล่า skill แรก ไม่ไม่ไม่มันสั้นอ่ะมันสั้น skill สองก็เหมือนกันเว้ยเนี่ย ขอค่าดิ แล้วก็ไม่ต้องใช้ค่าหัวนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้ เออแค่นี้แหละ บาย